นี่ครับ จอมโทรมาเว้ย
ส่งอ้อยกัน สั่งอ้อยกัน
ว่าไงพี่ชาย
คัดกับขนาดนอ
โอ้พิเศษหนีบด่างหนีบด่าง
ไหน
หันมดอ่ะเอาเปิดหันมดอ่ะไลฟ์สดอ่ะเออ
มีด้านไหน
ปัดพ่อ หนีบด่างอ่ะหือ นี่ข้างพิเศษ <laughs> ข้างพิเศษเนาะแบกสองหนึ่งอ่ะดู
กี่ตัวละ
ในสองสามตัวละ
มันมาสู้แจม ข้ามกันมั้ง
ไม่มีแล้ว
ดูโอ้ฮะ
ข้ามมั้ง อืม
ไม่มีแล้วสามสามตัว
เอ้ยตายแน่เจ๊
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้ดู พอแล้วดู
เออ
โอ
เออ้ เอาบ้าจำนี้ได้เปรียบห้องอะ
<laughs> ยังปอกกับลูกอ่ะโอ้ดู ดู
เอาจำนี้ได้เปรียบห้องอะ
แอบนี่ ดูเอาเอาเตี่ยวเขาติ๊กติ๊กอ่ะ
เออเจ๊ท่านนะ ถ้ามันหมดหล่นนี่ ใจได้เลยเนี่ย
มันโลดได้ใดกว้างมันสอพลาสติกอ่ะคุณจ๊ะเหรอ
สองข้าติด
เออเขามันเลยออกไหม
เตงมาเตงมา
ไปพี่นะ
ทุบ ทุบโอ้ย
โอ้โอ้
ไหนไหนไหน
อืม ทุบ มันบัดติดหรือไงทุบ
อันนี้ตัวน้อย โอ้โอ้
ทุบ
มันไปเป๊ะเฮงอย่างใดเนี่ยดู
เออ เออ
การไหนกันวะ
เออ
มันคนละไซส์นี่เอ้า
เออกูเตียโจเนี่ย
เออมาเลยมาเลยมาเลย
อ่า
โอ้โห
เออตอนนี้
มันไปสู้เฮได้จุดไหน อันนี้ของพะเยาไอ้
นะ
ตัวน้อยเนี่ยดูดู
หนอนนอนแล้ว
สองสี่กับสองเจ็ดอ่ะ สองสี่กับสองเจ็ดอะมา
มาเอาออกไหมฮะ
แบกให้รู้จักแบกให้รู้จัก
สงสารนะก็ได้ไม่เหลว
ไอ้หนอนมานะเพื่อน
มันมีกวางง่ายกำลังคาดอ่ะ
กวางมันไม่ได้หมด
ย่อกันหมดละคาดกันหมดละ
โอ้ตายเว้ยกว่าข้าเลี้ยงข้าเนี่ยมัน ไปไหนมา
มันมี มันมีอีกเล่นอ่ะคาดแหลวอ่ะ
โอ้ จะออกก่อนจะออกก่อนเออโอกาสอะ
จีจีกะจีกะจีกะโอ้ตายกะ
เหลวแน่ถ้าหมอออกนี่
มันมันมาการ
กวางดีคาดหมดจนเลวกันหมดอ่ะ
แหลวหมดอ่ะดู
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
ไม่ได้ก่อนแล้ว
แบกแหมกำอ่ะไอ้จอม เฮ้ย
ตัวนี้ได้
สู้นะสู้นะ
สู้กาตัวนี้ได้เอาเก็บละ
โอ้ดูดูดู นี่แบกให้รู้จัก
มาเอาตัวเต้ามา
แบกให้รู้จัก เดี๋ยวไอ้จอมเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์เข้าไปเอาอ้อยเด้อ
เดี๋ยวไม่เล็กมากี่โมง
ไม่แดงก็ได้ไม่แดงก็ได้เดี๋ยวตักไป ครับครับโอเค
แล้วไอ้แจ๊บล่ะชุด ชุดไปไปไม่รู้เนี่ยแจ๊บล่ะ
ยัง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 มันแบบพร้อมเด้อ
ผมเลยอ่ะโอเคโอเค
แมนแมน ครับโอเคไอ้ ตัวนี้มันอยู่ในก๊อกนะครับเนี่ย
ก็ก๊อกเหมือนกันนะเอาตัวเต้ามา
เดี๋ยว
ตัวนี้มันสู้หรือเปล่าแต่กี้มันสู้
เอาเต่าได้มา เอามันโล่นออกไปเลยตรงนี้ ดีๆเนี่ยเอา ไอ้ที่อันนั้นตายอะ
รอ
ไอ้เวียงนั้นเวียงสุโธไอ้เวียง เต่าอะ ใหญ่เหรอ
มาเยอะด้วยนะ สองห้าไปก็มีหรอ
เดี๋ยว
โอ้โห
แบกอะ แบกมกบะ
ใครแบกไอ้แบกอะ
แบกที่ไหนดูเลย
แล้วตัวหั่นโอ๊ตเนอะ ตัวหั่นได้อยู่อะตัวน้อยฮะ น้อยเหรือไอ้ก็
จะมันอะ
เนี่ยกระเดียวเตี้ยงมากระเดียวหาว่าแบกครับวะ
น้อยเว้ย
น้อยกว่าวะมันน้อยก็ โจรอะ
อืม เดี๋ยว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 
มามันค้ามพิเศษแต่หรอถ้ามันหล่นเห็นไหมเออแต่ละ
มันมีห้าขานะ ดูผมมันเดินนะดูดู ขาวางหมดอะ
เดี๋ยวไปอู้ว่าห้าขากระเดียวมันจะเหลือห้าขาแต่ละ
มามามา
มา
ขามเดียวนะมา
มา ขามเดียวอะมามา
ไอ้ห่านี่
มา
ตัวใหญ่เลยนี่ตายอ่ะ
มันใหญ่ที่ไรอืมอืม
โลกนี้เนี่ยกระบะ มันจะเป็นบอลไหมกระบะไอ้กูงูเนี่ย
เขาจำมันได้ก็ฮู้
โอ้โห
ฮู้มีไหนคำพิเศษ
มันพิเศษเหลือเว้ย แตงขามาลูก
เฮ้ยพิเศษแต่ก็ว่าถอยแล้วเว้ย
แตงขามาลูก
เฮ้ยถอยแล้วเว้ยพิเศษแต่อะ พิเศษแต่อะ นี่เข้าคำดีๆเลยเขาหิมบดีอ่ะ
เออ อืม
โอ้นี่ที่นี่เป็นปีแล้วมาแล้ว
<laughs> นี่นวลอ่ะ นวลอ่ะ
มารู้แล้ว รู้แล้วยอมมันลูก
โอ้เร็วว่ะ
ยอมมันลูกยอมมัน
มีห้าขาไหมเด้อ
เนี่ยเนี่ย ชุบชุบชุบ หูเจ้าก็หูเจ้าก็ของมันได้โอมละเขาอิ่มออกแน่
มันมีห้าขาไหมเด้อ
ตุ๊บ ตุ๊บ
ตู้ไปอย่าง
มันงูเกินอ่ะ
ตู้ไปอย่างมันเบาไว้น่ะ เออไปแล้วก็บ่ะ
ซุบ ซุบซุบซุบ จุบดีลูกระวังระวังระวัง
เออ เอามันเอามันเลยลูกเอามันเลยอย่าไปกลัว
อือ
เอามันเอามัน
หนีบข้างมันกันมาเอามันโผล่กันมา
เดี๋ยวโค้แหละโอ้เปิ่น
ขอโทษดูปืนมาฮะ
เปิ่น นี่ดี
ดูตูบเนี่ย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 มันจะดิ้นก่อ มันจะคิดพิเศษเหรอ
เออตะกี้กับโดนอมเนี่ยป่ะ
มันพิเศษมากเลยปะ
มันมีห้าขาบ่ได้เนี่ยมันมีห้าขาบ่ได้มันเตียวบ่ดี
มันพิเศษเหรอ อือ มันพิเศษเหรอ
มันมีห้าขาไหมเด้อ
แต่กี้มัน อืมมันไม่ใช่แหงใหม่ได้
มันมีห้าขาไหมเด้อเนาะ
เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันต้องเจอกันหน่อย
มีห้าขาไหมนะ
หืม เจ๊ของเนี่ยที่เราใส่สามถามดาวฮะ
ไหน
เนี่ย
กะ
ข้อเดียวกัน
สีหนึ่งอะ
เออ ตัวงามเราคัดมาหมด
แต่ตัวนั้นเหมาะนะ แต่ตัวนั้นเหมาะแท้เป็นพิเศษ
มันเก่งนะไอ้เอาตัวงามคัดมันเก่งอยู่นะ
มีขึ้นเร็วเลยเนี่ย ที่มาพร้อมกันกว่า นี่กี่วันแล้วนะ
เอามันห้าขาได้เต้หรอเอามันห้าขาได้เต้
นี่กี่วันแล้วนะ นี่เฮงกันมาวะ
สิบวันครับ โอ้
คอขาวหมดแล้ววะ
คอปูดแล้วกะ โอ้ โอ้เจแมงพิเศษมาแล้วแมงพิเศษเอามาคัดกะ
แล้ว
แมงพิเศษเอามาคัดกะเออ
พอหนวดมันเหรอตรงอยู่ๆดูโอ้นี่พี่
อืมมันโอ๊ตมันเหนียวอะ
เนี่ย
มันเหนียว
มันมีสอพลาสติก
แต่มันเหนียวแต่นั้นหนวดมันดิ้นอยู่เฮ้ย
เหนียวแต่อยู่มันมีคามันมันดีไปเลย
ปุ๊บ แต่หมูว่ามันจะเหนียวเมินก่อนนะ
โอ้โห
ปืนตัวนี้มันโคมเนอะปืนมันโคมนะ
เหนียวเหนียวทั้งปีอ่ะพอเลย
เออแต่มันหนีบมันโดนมาถ้ามัน
นี่แค่มา
อืม
ดอกเต็กออกเยอะ
เอ้าเนี่ยเนี่ย
เต็กออกเยอะพอกะ
มันด่างเลยใดเนี่ย
โอ้มันได้ยังไง
มา
ดูปุดโตมาหล่อมาหล่อ
อ๋อเหนียวแตะเหนียวแตะ
ปุดโต
เหนียวแตะเหนียวแตะ
สอพลาสติกอ่ะ ค้ามเหรอ
โอ้คำอะไรนี่มาได้เขาเบี้ยว
ค้ามันค้ามัน ฮือ ยอกมันลูก ยอกมันยอกมันมันใหญ่เลยไหมเนอร์
อ๋อ มันใหญ่ๆอย่างเนี้ย
ขาพิเศษอือขาพิเศษ
ฮึมันพิเศษกะมันพิเศษกะ
เออดิ้นว่ะ
มันพิเศษกะ มันพิเศษกะ มันพิเศษกะมันพิเศษกะมันพิเศษมองใด ฮะมันพิเศษมองใดมันพิเศษมองใด เฮ้ย มันจะเหนียวอะ
ไปแล้ว
มันเหนียว เฮ้ยมันดิ้นได้ใดอะมันดิ้นอะ
เออดิ้นแล้วเว้ยแบบไปละนี่นะไปแต่ละ
มันดิ้นได้ใดเนี่ย
ไปแต่ละ
โดนอมมันล่นมาคามจะล่นยังไงมันจะล่นยังไง
สู้อยู่กับบ่ะ
โอ้
โอ้
มันจะล่นได้ใด
น้อยเดี๋ยวจะบ่าเพิ่งเริ่มมาสู้แฮง ดูผม
อืม
ใหญ่เต้เว้ย สู้อยู่แล้วปะ
สู้กะมันโด
โอ้สู้อยู่บ่เฮ้ย
โดนขาแล้วหึเข้ามาอย่าง
สู้อยู่สู้อยู่
สู้กันมันสู้
สู้อยู่
กว่างห้านี่เหนียว
สู้อยู่
แต่มันเอามันพุ่งมาหาเขา
สู้อยู่สู้อยู่
เนี่ยใดให้มันหล่นนี่วะ
บัลโลนบัลโลนแตง
มันเหนียว
ตื บตืบมาเลย
ก็โปก
มันเป็นเจือ มันเป็นเจือมันเป็นเจือเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
มันเป็นเจือ นะเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย
มา มา
มันเป็นเจือรู้จักหรอ
กินดูของไอ้เนี่ยออมเขาปั๊บ งอเนี่ย
เป็นเจืองเลยมา
โอ้โอ้โอ้ไอ้อย่างเนี่ยเอาหัวเป็นหนีบ
เออ
เออ
เออมาเลยอ่ะ
เงี่ยงใส่เปิ้ลว่ะ
เอาเลย
เงี่ยงคอเปิ้ลหนีบอ่ะอ่ะ
กินได้เลย กินไหมเลย
ตัวนี้เหนียวป่ะเจ๊ตัวนี้เหนียวตัวนี้เหนียว
เหนื่อยไหมตัวเหนื่อยไหม
โอ
เฮ้ยเอา
้
เอาตัวใหญ่
ถ้าแหงใหม่เหมือนกันนะ
มันเอาตัวใหญ่ใส่ผมอ่ะไอเอกดูโอ้โหมันตัวใหญ่ใส่เนาะ
มาเลยมาเลยให้ใหม่นะ
มันใหญ่เลย
โอ้ยไอ้ลืมมันหมดแบบถึงกล้องถึงที่ก้อนหม้อเดือดร้อนกันมาเอาเอา
แต่กี้ยังซ้อมกางเกงไอ้เจอ่ะ
นั่นวะ
เออซ้อมไปสองตัวตัวที่สามอะไรแห่งการมันอ่ะ
อืม เอ้ย เอ็นดูซอยผมผมมันน้อยเหลือ
อืออือ
มาหรอมา
อันเนี้ยกว้างไปเลยเนี่ยซ้อมกว้างอย่างเนี้ย
มามา มาเลยมาเลยมีห้าขาเนาะ
ซ้อมแมงพิเศษอ่ะ
ตัวมีห้าขานะ
เออ
โอ้โอ้ดู
โอ้โหเลย
มีห้าขาเลยเด้อมา
โอ้ยนี่จับไงเนี่ยให้ขาน่ะ
ทุบ
มีมีตัว
เอาเหนียวหมดแล้วปะ
ขาหลุดแล้ว
เหนียวหมดเลยเหนียวหมดเลยเฮ้ยเหลียวจ้าแล้วกะยอกมันลูก
โอ้ยห้าขานั่นจับไอ้นู่น
ยอกมันลูก ยอกมันลูก ข้ามมาได้เลี่ยงอย่างเดียว
มาเลยมาเลยมาเลย
มา
มาหรอเออมามามา
อ่า
ไอ้อย่างภูมิใจอะจะหน้าห้าขามา
โอ้ภูมิใจกันเนี่ยกวางพิการเนี่ย
กาด้วยว่ะ
ตะกี้ยังบอกแมงพิเศษ
เหี้ยกี้
ฮะ ตะกี้บอกแมงพิเศษตะกี้บอกแมงพิเศษบัดเดีย้ว
เหี้ย เหี้ยโอ
อ่ะวันนี้ใหม่เลย
พิเศษอย่างเงี้ย
ไล่มันลูก
นี่วันนี้ใหม่
ตูบขอเครื่องตัวเนาะ
โอ้ขาหลุด
มันตึงการนะอ๊อฟ
กลางปุ๊บ
กว้างเนี่ยสองพลาสติกเนี่ยมึงจักอะ ดูโอ้
เหนียวแตะเหนียวแตะ
เมียขาไม่เด้อ
นะห้าขาครับ
แบกแหมกำด้วย
แต่กี้ยังแมงพิเศษหาแบกว่ะ
แบกเลยเด้อ
ไผ่แบกไผ่ไผ่แบกไผ่เนี่ยไผ่แบกไผ่เนี่ย
เอาหรอห้าชนะเอาไปโจร ห้าชนะจะเอาไปโจรบอลอ๋อตัวนี้อ๋อห้าชนะตัวนี้นะ
เอออันเฮาเอาจนแปะจนการนี่กะ
เออมามามา
เออ
เอาเลย มันบักการนะ
อืม มันหมักการนะมันโดนอย่างเดียวมันหมักการยังไง
บักการ เป็นเจิงมันเนี่ยดู เอาหรอ สวยๆตรงนี้การก็โหโดนคามอ่ะ
อดท้อ มาเด้อข้ามก็ได้เลี่ยงก็ได้ปุ๊บมืออือ
ดังดิ ตูบเลย
โอ้
นี่เองผมว่าอยู่หออยู่ห้องนี้
อันนี้
ไอ้ยินเสียงสูงอะ
นะ
โอ้
ดูมันโยนอยู่อะ
ถ้าได้ป้อนน้ำอ้อยอย่างเอกเดียวแล้ว
เออเดือดบอล ไอ้พวกว่าแล้วมันได้ได้เปลี่ยนว่า
ไอ้นี่เอาอย่างเจาะสว่านนะใช่ไหม
ว่ามันเปลี่ยนว่า ฮะ
สว่านเจาะอะโอ้โห
มีไหนที่ป้อนน้ำอ้อยอ่ะ
เออ เออแต่บอกว่าลืมออกมาก็เดี๋ยวร้อยกันมาร้อยกันผม
โอ้ยการมากี่โมง
เดี๋ยวร้อยกันมา
ไอการมาอะแล้วไปอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว
โอ้เจ๊แม่งพิเศษนี่อย่างโดนซ้อมดิติ๊กบ่ะ
ผมมันมีห้าขา เฮ้ยไปแล้วก็บ่า
ไปเลยก้าไปเลยก้า
อืมไป
เปลี่ยนกูเด้อ
แม่งพิเศษมันยังโอ้ย
เออ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมมีห้าขามาห้าขา ห้าขาก็ห้าขามา
ไอ้สันหลังบ่วง
หือ
อืม
ห้าขา
ไม่มีนะไม่น้อยเนี่ย
มีมีมี
อ่าอ่าไม่น้อยเนี่ย
โอ้งามก็บ่า
นี่เออนี่มันไปแล้วเนี่ยไม่บอกว่า
เอาเลย ว่าเอ็มเหมาะเอาบ่า
มันขี้ยุ่งอยู่เนี่ยเลาะอยู่อ่ะจะมองเขากำตกบกบกอยู่อ่ะ
โอ้
แต่สู้อยู่
ทรง ทรงจน
ไอ้
มันแน่นขนาดไปท็อป
ไอ้แดงนี่เหนียวเงินบ่
ท็อปแน่นขนาดเลยครับป้อนมาขนาด
มันก็ป้อนนะแต่ก็ก็ปอกอ้อยเนี่ยปอกอ้อยแล้วก็ออกมาเลยเนี่ย
เออดิ้นกะ
แหมหน่อยเดียวลูกแหมหน่อยเดียวหลุดแล้ว
ดิ้นกะ
แหมหน่อยเดียวหลุด คิงเบี่ยงแล้วไงคิง
ดิ้นกะดิ้นกะ
คิงดึงมันตั้งขวากะ
ดิ้นกะ
ดึงขาหลังมันตั้งขวา เออ
ดิ้นกะ
ดึงขาหลังมันตั้งขวา
ดิ้นกะลูก
ดึงมาเออฮิเกียกะ
ดิ้นกะ
ดึง
ดิ้นตายนะดิ้นตายนะ
ดึงมาเพ่ดึงมาเพ่
ดิ้นตายนะดิ้นกะ
ดึงมาเพ่
ดิ้นตายนะ
มันขิง มันขิง
ดึงเอ
หือกะแล้วจี้
อ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
จี้
โทษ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 
จี้ เฮ้ยจี้ข้าง จี้ข้างอ่ะโอ้เออจี้หน้านี่โอ้ปรับกาเลยหรอ
จีน่าจีน่า
เอ้ยจี้หน้ากะเอ้ย
เนี่ยพูดพุ่งใส่ยังจะรวดอ่ะ
ไม่ใหญ่เออมีมีน้อยตัวเดียวนะมีใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
มัน
มีอ่ะ
จี้
ตกใจแล้วเนี่ยมัน
จี้หน้านี่โอ้จี้ข้างอ่ะมา
มัน เดี๋ยวก่อน
นี่ส้มไม่ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
มันพุ่ง
มีมีมี
ไว้หลังบ้านฮะเต็มอ่ะ
เวย
ลอง
มาหลังบ้านเรา
ลองลองพอลองมีเหรอใหญ่มือ ขอดูหน่อย
อืม
โอ้
รู้เนาะ
มิงแม่มันเอาขาออกอ่ะเจ๊
มีมีมี อ่ะ
เอาขาเอาขาเออลงมา
มาเลยมาเลยมา
แม่ยกนิ้วอย่า
เดี๋ยวก่อน
สมมติเม็ดแก้วยกนิ้วขึ้นเนี่ย
บอกห้าขา ห้าขาห้าขามาข้ามกูได้มา
อ่ะข้ามก็ได้ข้ามก็ได้อ่ะมาเลย
มาเลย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 มามันใหญ่เลยไม่เด้อ
มันใหญ่ว่ะเออ
มาต่อฮื้อนี่ห้าขากับใหญ่เลยอ๋อแบกแบกแบก
อ่ะห้าขาลองดูแล้วครับมีกี่ขา
นั่นแบบเคาะอ่ะ
มันหมดแหงแล้วก็ปะ โอ้
เรียบร้อย เอ้ย
จะเป็นไรอันกะเขาเบี้ยวอ่ะ
คามเดียวนะคามเดียวแล้วนะ คามเดียวนะ
เขาเบี้ยวเออคำเดียวนะเออ
มามามา
เออ คำเดียวนะมีไหนแมงพิเศษมีไหน
ไอ้นี่ห้อยก่อนมาห้อยหรอ
สักวันด้วย
จะมีแข็งหรอ มันขนาดน่ะกวางเอะ
มันกะจีมาเตียวอ่ะ
อืมจีบเดียวนะ
หอยเอกมันดึงเนี่ยมันมัน มันหัดห้อยมัน
แก
มันเกาะมัน
แต่ถ้ามันได้แตกมันหล่นเลยเนอะ
อ่า ปีกมาซ้อมมา
มันไปมันไป
เออเดี๋ยวถามแกแกว่ามันตีแต่เขาจนที่กัดนั่นปั้นมันอ่ะจนไม่วันเนี่ยนะเขาซื้อให้แล้วก็จ้างมันเลย
ถึงกัน ที่ไหนนะ
แม่งใหญ่หัวพวกพวกแค่ที่บ้านแกน่ะ
การไหน
กันกันงวนอ่ะ
จะแกงัวกันนะ
อ๋อการงัวกัน
มันเลยแกงัวไปแก
เออมันเงียงหั่น
กาติดอ่ะ
แกงัวมันตุ้มขบวนเนาะสับปะตองเนี่ยอันนี้มันลอยหล่ออ่ะ
กาติดกา กาติดกา
จุบ
น่าจะกาติดอ่ะ
ลุงมันขายกว่างเขาซื้อห้างกับจ้ามันเลยว่าแต่เขาจ้ามันเน่านะสองสามร้อยซื้อห้างกับจ้ามัน
จุบ
อ๋อ
อ้าวแมงไงไป
เอานี่
ไปจามเขาด้วยกันเลย
นี่นี่ โอ้เอามาตันให้เลี้ยวอ่ะ
เอาเลยเอาเลยกี่ข้างเลยตู้ ตู้
เฮ้ยแต่ลุงให้แกงกับบุญลืม
เอ๊ะข่าวมันเบี้ยวมากับเข้าตังนี้อยู่เฮ้ยเออโอ้ในหนีบอยู่เฮ้ย
มันมันแต้มการไงเอาว่านะ
เออหนีบตังนี้วะ เข้าตังเขาดีๆบ่เข้าอ่ะ
โอ้เจ็บเว้ยโดนขาเนอะ
มาโดนมาโดน มาโดนมาโดนมาโดน มาเจ็บ มาเจ็บมาเจ็บ
มามันถึงเหมือนการอ๋อ
มันมาเจ็บ
มันถึงเหมือนการอ๋อมันถึงการ
มันมาเจ็บโอ้โห
มาเตอะมาเตอะ
มันเหนียวอย่าตัวหันอ่ะ
มาเลยมาเลย
มันเหนียวมันเหนียว
กี่ก่อนนะ
จีอะไรเดี๋ยวมันเหนียว
เฮ้ยเอากอนขึ้นมาตรงๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเอาเจออ่ะ
เหนียวนี่ยอมรับ เหนียวแต่กะ
มันถึงเหมือนกันอ่ะ
แต่ความเก่งนี่มันการตัวเพ่อะ ยอมรับก่อ ดูแล้วเนี่ยข่าวตั้งบนเบี้ยวฮะ
หนึ่งสองหกบ้านแพะซอยห้าตำบลช้างเผือก ไม่หรอจี
ไอ้ ดูอ่ะเขา
โอ้ผ้านี่แก
เขาเบี้ยวนะแต่ซ้อมกวางเขาดีอ่ะ
เอาดีอย่างมีห้าขา
หนึ่งสองหกไม่หรอบ้านแพะซอยห้าเจ๊อันนี้ซอยอย่าง
เออเนี่ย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 
อ่ะ
อันนี้ละแก
มาเลยหอพักบ้านฟ้าใหม่
อย่างหน่อยเดียวเออนะสุดก่อน
โอ้ดังเลย
โอ้คำก่อนคำก่อนคำก่อน
จีเด็ดจี
จีอยู่เนี่ยโอ้ย
มันด่างแล้วเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย โอ้ โอ้มันมันไปโอ้ อย่างไหนเว้ยกวางมันสู้อยู่นะดู โอ้ ไปการอยู่ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบวิก่อนเว้ย
มา
กว้างดูเก่าโอ้ยห้ามเขาตึกๆอ่ะ
อาหารยอมรับว่าเหนียว แต่อันนี้ยอมรับกว่าว่าเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
อ่า
เอาไว้มีห้าขามาได้ สูสีนะแกอ๋อ
เขาเบี้ยวมันยังเข้าแต่เขาเบี้ยวอ่ะ
มา คือ
โอ้เป็นเงียงข้างบนอยู่ไหน แมงยี่ยังคามได้ไอ้น้ำมันมันคามมาได้
มันอ้าได้อยู่หรอนะ
อ่าคามมันไรนี่มันเสียเปรียบนะ
หือหือทำมาเลยเรียบร้อย
ต่อไป
ไปเลย
ต่อไป ไปไหน ไปไหน ไปไหนเปลี่ยนข้างนะลูกเออเข้าข้างเนี้ยเข้าข้างนี้นี่ออกมาได้แน่
ข้างไหนมา ข้างไหน จะเอาข้างไหนแทงเลยลูกปุ๊บปุ๊บแทงเลยเอ้ย โอ้โอ้
เอาวางเลยปล่อยมันหนีบกันเนี่ย
ดู โอ้ยโอ้ย
เออมันต้องจีออกนะ
มา
เออ
เออมาแล้วมีห้าขาอ๋อต่อหัวมา
ใช่ เออเอ้ยห้าขาแต่ละหัวหักไปแล้ว
เดี๋ยวเต้นะกะวอมีห้าขาอย่า
เอ้ยผมจะหักเดี๋ยวลูกจัดให้มันมีห้าขาแต่แต่เหีย
มาเลยมาเลย
จัดให้มันมีห้าขาแต่แต่เหีย อืมบโตแล้วกะ โตไปเลย มันเหนียวอ่ะมันเหนียวมันเหนียว
ของพลาสติกอะ
มันเหนียวต้องซ้อมมันนักๆ โอ้หมดแหงแล้วปะ
เอ้ย สู้อยู่สู้อยู่ เฮ้ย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 
เย้
กำลังทำงานเว้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยถอดเอาเว้ยถอดเอาเว้ยเริ่มถอดเอาเว้ย
เจอมันก้าเจอมันก้า
มันถอดเนี่ยหนวดมันดิ้นอยู่
ถอดเสียบอ่ะ
เจอ
ถอด
แม่น
มันก้า
เสียบอ่ะ
แม่นแม่นมันเหนียวมันเหนียว
โอ้หนวดตรงยังอย่าง
มันเหนียว คนนี้เหนียวแต่กะ คอกในเนี่ย
หกสามห้า
วัดใจ
เต้อะ
สามห้าของขอพลาสติกอ่ะ
หกอันนี้อยากไปเบียนนะหกจี
เอาตัวแม่มา
จีสามห้า เซเบน คอนโดเป็นโต๊ะเยอะๆนะ
อืม อย่างตะกี้หัวไอ้โล่นลำนี้ครับมันอย่างมันหนีบเนี่ย เลี่ยงไม่ได้คำเลี่ยงก็สู้ไม่ได้คำสู้ไม่ได้
ปิดก่อน มาเนี่ย
มันเหลือแค่เหนียวน่ะ
ตัวเหนียวมีห้าขาต่อให้มันน้อยเหลือไง อ๋อชนะได้ก่ออ๋อเก่งอ๋อชนะได้ก่อ แพ้ได้ก่อ
อ๋อ
เอ้ย
อ่ะ
หน่อย
ก่อนก่อน
ฮึฮึฮึ ต่อฮึ
มันตึงเหมือนกันนะ
มันหมักการหรอกมันเหนียว แต่เพิ่งมันโดนซ้อมไปเนี่ย
เดี๋ยวไปซาวคาวแล้วก็ไป
ก็
แต่แต่เจ้าเลยอะ
เอาไปแน่ได้เพียปีกมันหนีบไอ้กำเดียวโหลดนี่หรอ
นี่กว่าเนี่ย
ขอจะไปท้ออย่างเดียวนะตัวเนี้ย จัดเก่งอ่ะ เก่งนี่เก่ง
เก่งแต่เขามันดีเลย
อืม มันมีที่เฮาน่ะสามดาวฮะเขามักใดควกดัว
เหมาะกันน่ะ ปืนพิเศษนะ
พักตัวอยู่เหรอ
ปืน
ผักตัวเดียว
เฮ้ย
เออหนีหน้าแล้วเว้ย เบาแล้วเบาแล้ว
เสียบพักเสียบ
นี่นี่
โอ้
เอ้ย
เดินไปให้มันกีบ
ยกล้อใส่เลยยกล้อใส่อะ
มันค่ายเบากันแล้วมันอีดแล้วก็
เบาแล้วมันเบาแล้วเบาแล้วจัดการมันดูพ่อ
มันหมดหมดหมดแหง
จัดการมันดูพ่อ ตุ๊บ
เนี่ย
มามาข้ามหมดได้มา
เออจะไปอีจะไปอีจะไปอี
เออ ซ้อมมัน
เบาไว้ถอดออกมา
เต็ง
ถอดออกมา ถอดออกมา ถอดไป หลุดแล้วเห็นหน่อยเดียว
อืมเอาเอาเดี๋ยว
เออซุป
เอาเนี่ยเอามาขึ้นมาเนี่ย
หนีบเลยเนี่ยเนี่ย เออ มันแหละ
เฮ้ย
ขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ดูโอ
กด้โทษดู
มันว่ามันน้อยหรอ อุ้ยอุ้ยไอ้ยังเนี้ยไอ้ยังเนี้ยไอ้ยังเนี้ย
ตัวโต ร่างทับว่ะ
ไอ้ยังเนี้ยไอ้ยังเนี้ย
ขอแรงกว่านี้บอกอ่ะ
ได้กะ เงียงตัวมันนี่เงียงตัวมันนี่
เฮ้ย
หือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาก็เอาก็
ยังอยู่ยังอยู่
มันหนีบหนีบแล้วเนี่ย
มือมือมือ
มันหนีบแล้วเนี่ยตัวนั้น
หือ เลี่ยงสู้ได้ข้ามสู้ไปได้มันเหลือแค่เหนียวนะ
มันหนีบแล้วเนี่ย
มาเอา
มาคอกนี้ให้ขายแปลงๆกันมั้ง
เออ
ตัวไหนงามๆไม่ขายแปลง
พอยกยกยกเป็ดกู้ได้เว้ย